รสชาติก็เยี่ยมยอดเลยครับ หมักลงไปในพื้นที่ตรงจุดนี้เลยนะฮะ เราก็เอานำไปอบใน ตู้อบของเรานะฮะ อบเป็นร่องๆอย่างเงี้ยให้ซึมเข้านะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็น น้ำซอสที่เราเตรียมไว้นะฮะ ก็มีพวก กระเทียมรากผักชีพริกไทย ซอสหอยนางรม นี่ฮะ ซีอิ๊ว แล้วเราก็พอกลงไปใน หมักไว้สักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ครับ นี่ ใส่ลงไปเลยนะครับผม ตู้อบเนี่ยเราปรับไฟอยู่สองร้อยนะฮะ เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง ครับนี่ฮะ ที่ผ่านไปสิบห้านาทีฮะ เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง นี่ฮะผลงานนะครับออกมาครับไหม้ครับผมเป็นบางส่วนนะฮะแต่พอกินได้อยู่นะฮะ